สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาสวัสดีในช่วงสายๆวันที่ 11 เนาะค่ะเนาะ วันที่ 11 กันยา 2567 เด้อค่ะ มื้อนี้ก็มีแนวทางมานำเสนอเนาะค่ะ เป็นแนวทางสามน้อยเด้อค่ะเด้อ เป็นแนวทางสามน้อย แนวทางสามน้อยคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เป็นของบ่าวสารคามนะคะ มื้อวานนี้ก็วันที่ 10 กันยา 2567 แนวทางสามน้อยก็เข้าเนาะค่ะเนาะ แนวทางสามน้อยก็เข้าเด้อค่ะเด้อ เข้าไปที่ 25 เนาะค่ะเนาะ เข้าไปที่ 25 52 เข้าตัวกลับเด้อค่ะเด้อ เป็นฮานอยนะคะ ฮานอยพิเศษ เข้าฮานอยพิเศษเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้นะคะ หลังจากหลุดไป 1 วันเนาะค่ะ หลังจากหลุดไป 1 วันก็เข้านะคะ เข้าฮานอยพิเศษเนาะค่ะเนาะ กราบขอบคุณสวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้สำหรับคอฮานอยเด้อค่ะ คลิปนี้สำหรับคอฮานอย สำหรับคอฮานอยนะคะ สำหรับคนที่ชอบนอยเนาะ เพราะว่านอยมีทุกวันเด้อค่ะเด้อ นอยมีทุกวันนะคะ มีพิเศษ ปกติแล้วก็ VIP สำหรับตัวเลขของบ่าวสารคามจะเป็นสามนอยนี้นะคะ จะเป็นพิเศษ ปกติและ VIP ผู้ใดชอบน้อยใดกะจัดน้อยนั่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าทางช่องก็มีหน้าที่นำเสนอให้เนาะค่ะ ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ เป็นคลิปฮานอยเนาะค่ะเนาะ ใครที่ชอบแนวทางบ่าวสารคามนะคะ วันนี้ไม่ควรพลาดเด้อ วันนี้ไม่ควรพลาดนะคะ เมื่อวานเข้าไปแล้ว 2552 เนาะค่ะเนาะ เข้าตัวกลับเนาะค่ะเนาะ ยังไม่ได้เข้าตัวเน้นนะคะ ตัวเลขก็มีแปดคู่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขก็มีแปดคู่เช่นเดิมนะคะ ตัวเลขก็มีแปดคู่เช่นเดิมเนาะ ตัวเลขแนวทางวันนี้นะคะ แนวทางสามนอยวันนี้เด่นที่ 1 กับ 5 แนวทางวันที่ 11 กันยา 2567 แนวทางสามนอย วันนี้เด่นที่ 1 กับ 5 จับคู่นะคะ จับคู่ให้ทั้งหมดแปดคู่ จับคู่ที่ 12 13 15 32 34 52 53 54 ตัวเน้นนะคะตัวเน้นดึงมาจากไหนดึงมาจาก8คู่นะคะตัวเน้นดึงมาจาก8คู่ มีนะคะเน้น13 15 53ผู้ใดมักลูดวิ่งลูดได้เลยเด้อค่ะเด้อวิ่งลูดนะคะใครชอบหลัก1วิ่งลูด1ใครชอบหลัก5วิ่งลูด5 3ตัวนะคะ3ตัวก็มี4คู่คือเก้าเนาะค่ะเนาะ3ตัวจับคู่ให้ที่213 215 253 234สำหรับ3ตัวนะคะสำหรับ3ตัวก็มีทั้งหมด4คู่เนาะค่ะเนาะ ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะผู้ใดมากระจัดผู้ใดคัดกระพานเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ตัวเลขก็มีเข่ามีหลุดเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้เข่า แต่มื้อนี้มีลุ้นเนาะค่ะเนาะเพราะว่า บ้าวสารคามเนี่ยค่ะเพิ่นเข่าติดกันเป็น10งวดก็มีมาแล้วเนาะค่ะเข้าติดกัน4วันครั้งก็มีมาแล้วนะคะ เพิ่งจะมาหลุดงวดเว้นงวดเมื่อวันที่7นะคะ7 8 9นะคะ วันที่8เข้าวันที่9หลุดวันที่10เข้าอย่างเงี้ยค่ะวันเว้นวันเพราะฉะนั้น วันนี้ก็เสี่ยงได้วันนี้ลงทุนได้นะคะมื้อนี้ก็ลงทุนได้เนาะค่ะเนาะสำหรับคอฮานอยเด้อค่ะเด้อคอฮานอยต้องดูไม่ควรพลาดเด้อค่ะ ผู้ใดมากโตที่เพิ่นจัด เน้นให้งบน้อยทุนน้อยก็จัดตัวเน้น ผู้ใดมากตัวเน้นเนาะค่ะเนาะใครงบน้อยทุนน้อยก็จัดตัวเน้นไปนะคะ ใครที่พอมีงบลงทุนได้ก็จัด8คู่ไปนะคะก็จัด8คู่ไปเนาะ หรือใครชอบเล่น3ตัวนะคะลงทุน3ตัวได้นะคะลงทุน3ตัวได้เดี๋ยวจดให้นะคะเดี๋ยวจดให้ ก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอนะคะเดี๋ยวจดให้เด้อ เดี๋ยวจดให้แคปเนาะค่ะเนาะ1 2จดแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวจดให้แคปนะคะเดี๋ยวจดให้แคป เดี๋ยวจดให้แคปเนาะค่ะเนาะ ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะ ผู้ใดมักกะจัด ผู้ใดขัดกะผ่านเนาะ เพราะว่าตัวนี้สำหรับคอฮานอยเท่านั้นเนาะค่ะ เพราะว่าฮานอยมีทุกวันอยู่แล้วนะคะ ใครไม่อยากลงทุนวันนี้ก็ดูไว้เป็นแนวทางก็ได้เด้อค่ะเด้อ เบิ่งไว้เป็นแนวทางก่อนก็ได้เนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดบ่อยากเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ใครยังไม่อยากลงทุนนะคะ ใครยังไม่อยากลงทุนเนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อ ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ แคปเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ แคปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ ทางช่องก็มีหน้าที่นำเสนอนะคะ แต่ว่าเลขเพิ่นนี่เข้าบ่อยเด้อค่ะ เลขบ่าวสารคามเข้าบ่อยเด้อค่ะ เข้าบ่อย เลขบ่าวสารคามเข้าบ่อยเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดชอบพิเศษก็จัดพิเศษไปเนาะค่ะเนาะ ใครชอบพิเศษก็จัดพิเศษไป ใครชอบ VIP ก็จัด VIP ไป ใครชอบปกติก็จัดปกติไปนะคะ ส่วนมากเลขเพิ่นมักเข้า VIP กับไอ้พิเศษ ส่วนมากเด้อค่ะเด้อ เป็นความคิดส่วนตัว ผู้ใดมักกะมักเบิดทั้งแปดคู่ก็จัดทั้งแปดคู่ได้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักเบิดทั้งแปดคู่ก็จัดทั้งแปดคู่ได้ ผู้ใดทุนหน่อยงบหน่อยก็จัดตัวเน้นที่เพิ่นจับให้เนาะค่ะ ผู้ใดงบน้อยทุนน้อยก็จัดตัวเน้นไปนะคะ งบน้อยทุนน้อยก็จัดตัวเน้นไปเด้อ งบหน่อยทุนหน่อยก็จัดตัวเน้นไปเนาะค่ะเนาะ หรือว่าผู้ใดยังบ่ทันอยากลงทุนก็ซ้อมเบิ่งก็ได้เด้อค่ะเด้อ ใครที่ยังไม่อยากลงทุน ซ้อมเบิ่งก่อนก็ได้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ซ้อมเบิ่งก่อน มื้อวานเพิ่นเข้าเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าลงทุนได้ก็ลงทุนเนาะค่ะเนาะ ถ้าลงทุนได้ก็ลงทุนนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ผู้ใดที่เข้ามาเห็นในคลิปสามนอยวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนสอบผ่านนะคะ ปลดล็อกให้ได้ ใครสอบไม่ผ่านวันนี้ขอสอบให้ผ่านนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ